อันดับหนึ่งในกลุ่มสาขาที่มีผู้ทำรายการมากที่สุดใน tcas66 ปีที่ผ่านมา คิดว่าเป็นกลุ่มคณะอะไรคะ หลายคนก็จะคิดว่าจะเป็นกลุ่มคณะสายวิทย์ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มคณะสายศิลป์ใครอยากเข้ากลุ่มคณะเหล่านี้เตรียมตัวเลยนะคะ การแข่งขันสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นนิเทศค่ะ อักษรวารสารศิลปศาสตร์รวมไปถึงกลุ่มคณะสังคมนิติรัฐะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยทปอทำสรุปภาพรวมออกมา ในกลุ่มคณะนี้เป็นอันดับหนึ่งของผู้ที่ทำรายการมากที่สุดนะคะ ปีที่ผ่านมาใน tcas66 มีคนทำรายการสูงถึง 411,542 รายการทั้ง 4 รอบนะ แต่มีผู้ผ่านการคัดเลือกของกลุ่มนี้นะคะ ทั้งหมด 77,028 คน 477,000 เห็นไหมว่าการแข่งขันสูงมาก ถามว่าทำไมการแข่งขันถึงสูงมาก ในรอบ portfolio ค่ะ ในกลุ่มคณะเหล่านี้จะมีการใช้คะแนนสอบบ้างเล็กน้อย แต่อย่างเช่นจากอาจุฬาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีโครงการที่น้องส่งผลงานตามโจทย์แต่ละปีที่เขากำหนดใช่ไหมคะ แล้วน้องก็เนี่ยผ่านการคัดเลือกไม่ได้ใช้คะแนนสอบ หรือว่ามันจะมีบางโครงการที่เลือกใช้คะแนนสอบภาษาต่างประเทศก็จริงนะคะ แต่ว่าในรอบโควต้าและรอบ admission ค่ะ เป็นการใช้คะแนนสอบล้วนๆเลย และจะบอกว่าน้องกลุ่มนี้ใช้คะแนนสอบเพียงแค่ไม่กี่วิชาเท่านั้น การแข่งขันมันเลยสูงมากนะคะ เราลองมาดูกันว่ามีวิชาอะไรบ้างที่น้องกลุ่มนี้ ยืนพื้นเลยต้องสมัครสอบแน่ๆนะคะ สนามสอบที่ 1 ที่จะสอบเดือนธันวานี้น้องสอบแค่วิชาเดียวเลยค่ะ คือวิชา TGAT วิชาเดียวเท่านั้น เริ่มเตรียมตัวหรือยังถูกไหมสนามสอบที่ 2 ค่ะ วิชา 3 วิชายืนพื้นที่น้องต้องมีคะแนนรองไว้แน่ๆนะคะ ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษนะไทยสังคมอังกฤษ ต่อไปคือการเลือกสอบเลือกใช้คะแนนนะคะ อย่างเช่นของนิเทศจุฬาเขาจะมีการรูปแบบการเลือกใช้คะแนนไม่ว่าจะเป็นคะแนนคณิตศาสตร์1คะแนนคณิตศาสตร์2หรือคะแนนภาษาต่างประเทศเห็นไหมถ้าเป็นภาษาต่างประเทศของเขาก็จะเป็นปีกการับรวมกันนะคะ มีคะแนนคณิต1หรือคะแนนคณิต2ก็ได้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับน้องแล้วว่าน้องจะเลือกใช้รูปแบบคะแนนไหนเห็นไหมคะแต่คณิต1คณิต2เราสอบไม่ชนกันนะ ใครจะสอบทั้งสองตัวไว้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าน้องอยากจะเข้ากลุ่มคณะเหล่านี้ 1 คน น้องจะสอบอยู่แค่ประมาณ4-5 วิชาเท่านั้น เห็นไหมเราสอบกันไม่ได้เยอะเลยนะคะ แต่น้องเริ่มเตรียมตัวกันดีหรือยัง เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่าทำไมคะแนนของน้องกลุ่มนี้ถึงสูงมากๆ สอบกันแค่ 4-5 วิชา รุ่นพี่ปีที่ผ่านมาทำคะแนนกันได้เท่าไหร่บ้าง และเราต้องวางเป้าคะแนนเท่าไหร่บ้างสำหรับน้องๆกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวกดคลิปต่อไปได้เลย